สวัสดีครับ ใน วันนี้พี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ก็จะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของหลักเกณฑ์และก็แนวทาง ปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดตั้งการเปลี่ยนแปลงฐานะ และก็เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ในรายนี้นะครับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในส่วนของสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย เรื่องนี้เป็นไปได้ครับที่ อาจจะถูกหยิบยกในสาระสำคัญ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง จุดใดจุดหนึ่งของหลักเกณฑ์และก็แนวทางในการ ปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดตั้งการเปลี่ยนแปลงฐานะ และก็เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปเป็นคำถามในห้องสอบ ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ ในการ พูดถึง ในวันนี้นะครับจะมีอยู่ 3 ประเด็นนะครับ 1 ก็คือเรื่องของการจัดตั้ง 2. การเปลี่ยนแปลงฐานะ 3. เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราจะคุยกันอยู่ใน 3 ประเด็นนี้ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบหัวหน้าฝ่ายนะครับ ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนที่จะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายในสังกัดของเทศบาลของอบต.ของอบจ.ของเมืองพัทยา สแกน QR Code กดเพื่อนๆเข้ามานะครับ ในไฟล์เอกสารที่เป็นหนังสือซักซ้อมแนวทางในการจัดตั้ง เปลี่ยนแปลงฐานะ และก็เขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่วุฒิจะส่งให้ในกลุ่มไลน์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ กลุ่มไลน์นี้นะครับ ในหนังสือซักซ้อมแนวทางในการ ปฏิบัติในการจัดตั้งการเปลี่ยนแปลงฐานะ และก็เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในส่วนที่ 1 ก็จะเป็นการให้คำนิยาม ว่าคำนิยามเนี่ย ให้หมายถึงอะไรบ้าง เช่นคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในไรนี้ ก็คือพูดถึงเรื่องของเทศบาล พูดถึงในเรื่องของ อบต.นะครับเรื่องของสภาก็คือหมายถึงสภาเทศบาลและก็สภาอบต.เขตก็คือเขตของเทศบาลและเขตของอบต.ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ของอบต.แล้วก็ของเทศบาลครับ คำที่ เป็นคำที่ต้อง ทำความเข้าใจนะครับ มีอยู่2คำนะครับ 1ก็คือการจัดตั้ง คำว่าการจัดตั้งเนี่ยก็คือจัดตั้ง อบต.ขึ้นเป็นเทศบาล จะใช้คำว่าการจัดตั้ง ประการที่2ครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเขต การเปลี่ยนแปลงเขตนะครับก็คือ การเปลี่ยนแปลงฐานะก่อน การเปลี่ยนแปลงฐานะนะครับการเปลี่ยนแปลงฐานะคือเปลี่ยนแปลงจากเทศบาลตำบล ไปเป็นเทศบาลเมือง จากเทศบาลเมืองไปเป็น เทศบาล นคร เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงฐานะ มาดูครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงอันนี้คือเริ่มเป็นการจัดตั้งนะ จากอบต.ไปเทศบาลเนี่ยเรียกว่าเป็นการจัดตั้ง สิ่งที่เริ่มต้นเนี่ยต้องเริ่มต้นจาก อบต.ให้สภาเห็นชอบ จะมีอยู่2แนวทาง เมื่ออบต.มีความเห็นว่า จะต้องมีการดำเนินการ จัดตั้งขึ้นเป็นเทศบาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมือง คืออบต.จัดตั้งเป็นเทศบาลเมืองโดยที่ไม่ผ่านเทศบาลตำบลก็ทำได้นะครับ เริ่มต้นเมื่ออบต.มีความเห็นว่า จะจัดตั้งเป็นเทศบาล จะต้องให้สภาพิจารณา สภาพิจารณามีอยู่2ทางครับ 1. เห็นชอบ 2. ไม่เห็นชอบ ถ้าไม่เห็นชอบ ก็จบครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อ แต่ถ้าเกิดว่าสภาเห็นชอบ ขั้นตอนต่อไปครับจะต้องไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนั้นทำได้หลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน การสำรวจแบบสอบถาม การแสดงให้เห็นถึง ความคิด ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่สามารถยืนยันตัวบุคคลได้อันนี้ก็ได้ แล้วก็การตรวจสอบว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง การสำรวจเจตนารมณ์ ทุกวิธีการเนี่ยจะต้องรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า20%ของผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องจัดให้มีการประชาสัมพันธ์มีการสำรวจเจตนารมณ์ อย่างทั่วถึงแล้วก็ให้เข้าใจถึง ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ ว่า เกิดอะไรขึ้น รวมไปถึง จะต้องให้ประชาชนได้ทราบถึงข้อจำกัดในการดำเนินการในการใช้อำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปัจจุบันและก็อนาคต แล้วก็มีแผนมีการ จะทำภารกิจด้านในเพิ่มขึ้น ให้ประชาชนในพื้นที่เมื่อได้จัดตั้งหรือเปลี่ยนแปลงฐานะ นี่คือเรื่องของ การจัดทำสำรวจเจตนานะครับ เมื่อ ได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ เขาจะทำเอกสารทั้งหมดอยู่30ชุดนะ การจัดตั้งอบต.เป็น เทศบาลเนี่ย นายก อบต.ก็จะนำเอาเอกสาร นำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย เสนอให้อำเภอส่งต่อ จังหวัดจังหวัดไปที่กระทรวงมหาดไทย เอกสารที่บอกว่าต้องเตรียม30ชุดเนี่ยมีอะไรบ้าง เอกสารที่บอกว่าต้องเตรียม30ชุดนะครับ1ก็คือแบบสำรวจข้อมูลในการจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลขึ้นเป็นเทศบาล 2. รายงานการประชุม ที่มีมติ เห็นชอบให้จัดตั้งเป็นเทศบาล 3. คำบรรยายแนวเขต อบต.ที่ขอจัดตั้งเป็นเทศบาล นอกจากนี้นะครับ เอกสารจะต้องมี แผนที่นะครับมีเขต ที่แน่นอนชัดเจน มีผลการสำรวจเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น มีวิสัยทัศน์ในการจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาล มีตราสัญลักษณ์ซึ่งจัดตั้งเป็นเทศบาลแล้ว มีทำตารางเปรียบเทียบระหว่างอำนาจหน้าที่ของอบต.กับอำนาจหน้าที่ของเทศบาลว่าต่างกันอย่างไร แล้วก็มีรายงานการเงินการคลังรายจ่ายจริง3ปีย้อนหลัง เปรียบเทียบรายจ่ายประจำเมื่อจัดตั้งเป็นเทศบาล มีการปรับปรุงโครงสร้างของส่วนราชการเพื่อรองรับภารกิจหน้าที่ มีความประสงค์ จะทำภารกิจหน้าที่อะไรบ้างก็ ที่เป็นหน้าที่ของเทศบาลก็ทำรายการขึ้นมา แล้วก็มีแผน ตามภารกิจที่จะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเมื่อยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาล เมื่อจะตั้งเป็นเทศบาลนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงฐานะ คำว่าการเปลี่ยนแปลงฐานะเนี่ยนะก็คือการเปลี่ยนแปลงจากเทศบาลตำบลไปเป็นเทศบาลเมือง จากเทศบาลเมืองไปเป็นเทศบาลนครเราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงฐานะเทศบาล รูปแบบในการเปลี่ยนแปลงก็คล้ายๆกันกับการจัดตั้งอบต.ขึ้นเป็นเทศบาล สิ่งแรกจะต้องให้สภาเห็นชอบก่อน ถ้าสภาไม่เห็นชอบก็จบครับ แต่ถ้าสภาเห็นชอบก็จะไปเริ่มกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินการสำรวจความคิดเห็นการสำรวจเจตนาของประชาชน เมื่อได้ข้อมูลเหล่านี้แล้ว ก็จะทำเอกสารเป็น30ชุดเหมือนกันครับ เมื่อทำเอกสาร30ชุดเสร็จแล้วเนี่ยนายกเทศมนตรีก็จะเป็นผู้เสนอ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา กรณีที่เทศบาลตำบลครับ ก็เสนอผ่านอำเภอครับ ถ้าเป็นเทศบาลเมืองยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลนคร เทศบาลตำบลยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเมืองก็ ไปที่ผู้กำกับดูแลครับก็จะไปที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ส่งต่อที่ กระทรวงมหาดไทย เอกสารที่ใช้นะครับ30ชุดเนี่ยก็จะมีแบบสำรวจมีรายงานการประชุมสภาที่มีมติเห็นชอบมีคำอธิบายถึงแนวเขตก็คล้ายๆกันกับของอบต.นะครับ มีรายงานการจ่ายเงินการคลัง3ปีย้อนหลังมีการเปรียบเทียบมีการนำเสนอวิสัยทัศน์ เหมือนกันนะครับ ประการที่3ครับก็คือการรวมการรับรวมแล้วก็การแยกพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการ รับเข้ามา หรือการแยกออกไป หรือการรวม ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตติดต่อกัน ในเขตอำเภอเดียวกัน โดยจะต้องคำนึงถึงความสะดวกของประชาชน ในการติดต่อราชการและก็เรื่องของอัตลักษณ์ทางสังคม วัฒนธรรมของชุมชน โดยที่ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยจะต้อง อาจจะต้องสูญเสียอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของตนไปก็ได้ นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลไปรวมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลกับเทศบาลหรือกับหน่วยบริหารราชการท้องถิ่นอื่นที่มีอาณาเขตติดต่อกัน จะต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนในเขตของท้องถิ่นนะครับ เทศบาลรวมกับอบต.ก็ได้เทศบาลไปรวมกับ หน่วยงานท้องถิ่นอื่นก็ได้ จะต้องมีอาณาเขตติดต่อกันในอำเภอเดียวกัน คำว่าอาณาเขตเนี่ยรวมถึงอำเภอด้วยนะครับต้องเป็นอำเภอเดียวกันนะครับ แต่ก็ต้องเป็นไปตาม เจตนารมณ์ของประชาชนในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการยุบเลิกเทศบาลที่จะไปรวมแล้วก็เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเขต ที่จะรับรวมให้ครอบคลุมถึงเขตเทศบาลที่ยุบเลิกไปด้วย ในส่วนของอบต.ครับอาจแยกพื้นที่บางส่วนเนี่ยไปรวมกับอบต.หรือหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นได้นะครับแต่จะต้องภายในอำเภอเดียวกัน เทศบาลก็เหมือนกันครับอาจแยกพื้นที่บางส่วนเนี่ยไปรวมกับอบต.ก็ได้ แต่จะต้องเป็นเขตอำเภอเดียวกันนะครับ การรับรวมการรวมการแยกพื้นที่เนี่ย ทำเอกสาร30ชุดเหมือนกันครับ เอกสาร30ชุดเหมือนกัน มีอะไรบ้างก็มีแบบสำรวจข้อมูลมีความเห็นชอบของสภาเห็นชอบนะครับ ผลการสำรวจเจตนารมณ์ของประชาชนมีการจัดทำเขต มีคำบรรยายแนวเขต มีการจัดทำแผนที่แล้วก็คำบรรยายแนวเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งขึ้นใหม่ การ เปลี่ยนแปลงฐานะ การรวมการรับรวม จะมีการจัดทำ แผนที่แล้วก็คำบรรยาย แนวเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ขั้นตอนในการนำ เสนอร่างประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ย เมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสงค์จะจัดตั้ง หรือเปลี่ยนแปลงฐานะ และก็เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวบรวมเอกสาร ตามข้อมูลที่ แจ้งข้างต้นนะครับให้ทำ30 ชุดเนี่ย ส่งอำเภอส่งจังหวัดตามลำดับ ทั้งนี้นะครับกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดประสงค์จะจัดตั้งเปลี่ยนแปลงฐานะหรือเปลี่ยนแปลงเขตเนี่ย โดย มีผลในวันครบ วาระการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น ให้ส่งเรื่องถึงกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นภายใน180 วันก่อนครบวาระ การดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น สมมติว่าจะมีการยกฐานะ จากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมืองจากเทศบาลเมืองเป็นเทศบาลนครเนี่ย จะต้องทำก่อนครบวาระ6 เดือนหรือ180 วันนะครับเขาใช้180 วันนะครับจริงๆก็คือบอกก็ประมาณ6 เดือนนะครับ อำเภอจังหวัดก็จะตรวจความถูกต้องครับครบ ถ้วนหรือไม่ของเอกสารนะครับแล้วก็พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วก็รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องส่งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น30 ชุดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยข้อมูลในการจัดทำสำรวจเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่นพร้อมลงลายมือชื่อผู้เป็นเจ้าของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในรูปแบบของไฟล์ PDF กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับก็จะเสนอปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อมีบัญชาในการนำเข้าพิจารณา ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลขอเปลี่ยนชื่อเนี่ย ก็ให้คณะกรรมการพิจารณาเรื่องขอเปลี่ยนชื่อ จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านและก็สถานที่ราชการอื่น ของกระทรวงมหาดไทยตรวจพิจารณาก่อน เมื่อที่ประชุมมีมติเห็นชอบเนี่ยก็เสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยต่อไป ปลัดกระทรวงมหาดไทยเห็นชอบแล้วก็มีบัญชาให้นำเข้าคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดเตรียมเอกสารประกอบการประชุม ส่งให้ฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งมติที่ประชุมให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบ แล้วก็พิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามมติที่ประชุมก่อนเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาลงนามในประกาศของกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับก็ส่งประกาศของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ขอความร่วมมือจังหวัดดำเนินการแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ แล้วก็ติดตามตรวจสอบการเผยแพร่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาบนเว็บไซต์กลุ่มงานราชการ ในราชกิจกลุ่มงานราชกิจจานุเบกษาที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็แจ้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ อันนี้คือ ขั้นตอนในการดำเนินการ จัดตั้ง เปลี่ยนแปลงฐานะ และก็การ จัดตั้งการเปลี่ยนแปลงฐานะแล้วก็การ เปลี่ยนแปลงเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งในหนังสือฉบับนี้นะครับก็ได้มี ไปถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดนะครับที่เป็นแนวทางในการจัดตั้งการเปลี่ยนแปลงฐานะและก็เขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อนะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับในเรื่องนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ